สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้จะมาแปลความหมายชุดตัวเลขนี้ถ้ามันอยู่ในเบอร์ โทรศัพท์ของท่านนะครับ มันจะมีความหมายว่าอย่างไรนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อท่านที่เข้ามาชมในคลิปนี้ไม่มากก็น้อย นะครับ ก็มาดูความหมายของ 7447 ครับ 7447 ก็หมายถึงนักต่อสู้ตัวจริง เจองานหนักสู้ไม่ถอย ขยัน อดทน ทรหด พักผ่อนน้อยนะครับ เพราะเขาเป็นคนจริงจัง นะครับ สู้ไม่ถอย สามารถฝ่าฟันอุปสรรคจนงานสำเร็จได้ นะครับ ก็เบอร์นี้ จัดว่าเป็นเบอร์ที่กลางๆเหมือนกันนะครับ ไม่ได้เลวร้ายและก็ไม่ได้ดี นะครับ อยู่กลางๆ ถามว่า แนะนำให้ใช้ไหมสำหรับผมแล้วผมก็ ยังไม่อยากจะแนะนำให้ใช้นะครับ แต่สำหรับคนที่มีก็ใช้ได้ครับ ใช้ได้ เพราะว่า เขาเป็นนักสู้งาน นะครับ เขาจะ สู้กับงานไม่ถอยเหมือนกันนะครับ เจองานหนักเขาก็สู้ไม่ถอย เขาไม่เคยโยนให้ใครทำนะครับ เขาจะทำของเขา เขา จะทำให้สำเร็จให้ได้ นะครับ สำหรับ ผมแล้วผมก็ไม่อยากให้ เครียดมากนะครับ ส่วนมากที่ผมดูใน 4774 นะครับ เขาจะเป็นคนที่พักผ่อนน้อยนะครับ พูดอะไรก็จะพูดแต่เรื่องงานนั่นนะครับ ว่างานมันหนักความรับผิดชอบเขาสูงนะครับ แล้วก็ แต่เขาก็ ทำได้เขาไม่เกี่ยงงานอะไรประมาณนี้ สู้งานไม่ถอยนะครับ สำหรับคนที่อยาก active ในการทำงานก็มีได้ครับ แต่สำหรับตัวผมแล้วผมก็ไม่อยากให้มีเท่าไหร่ นะครับ แต่เป็นเบอร์กลางๆครับ ไม่ได้เสียแล้วก็ไม่ได้ดีนะครับ ก็ประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับสำหรับคลิปต่อไปสวัสดีครับ